ถ้าแกศึกษาเรื่องภาษากายจิตวิทยาของภาษากายแกจะรู้ว่าคนขี้อิจฉาอ่านง่ายที่สุดเลยเว้ย ภาษากายอะเอาไว้อ่านว่าคนนั้นรู้สึกยังไง ไม่ใช่คิดอะไร เราไม่มีทางรู้ได้ แต่ว่าคนที่ขี้อิจฉาหนังสือของคุณพอลแอคแมนเขาเขียนไว้เลย และฉันว่าฉันเห็นหลาย ๆ ครั้งพอตั้งแต่รู้เรื่อง micro expression สัญญานั้นมันคืออย่างนี้ สมมุติว่าแกไปคุยกับใครบางคนนะ แล้วแกพูดความสำเร็จของแก ความสำเร็จใหญ่ ๆ ความสำเร็จที่มันแบบว้าวอะคนขี้อิจฉาแก มันจะมีโมเมนต์เล็ก ๆ มันคือเกิดขึ้นเสี้ยววิ แต่มันคือเขาเรียกว่า slight frown คือแบบหน้าไม่เห็นด้วยไม่ยินดี อาจจะเป็นความเหวอเล็ก ๆ แบบ หรือ นิดเดียวมันคือเกิดขึ้นนิดเดียวแก แต่ว่ามันคือ unpleasant micro expression ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดแกไปเล่าเรื่องที่แกกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีที่แย่ เช่น มึงกูเลิกกับเขาแล้ว หรือแบบ เออ กู